บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน เบอร์หนึ่งอสังหาริมทรัพย์ไทย และผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัล 39 สาขาทั่วประเทศ สร้างปรากฏการณ์สุดยิ่งใหญ่ Centralworld Bangkok Countdown 2024 ณ เซ็นทรัลเวิลด์ Times Square of Asia หนึ่งเดียวใจกลางกรุงเทพกับ World Entertainment Countdown อันดับหนึ่งมายาวนานกว่า 2 ทศวรรษ ด้วยวินาทีแห่งประวัติศาสตร์ ที่ผู้คนนับแสนพร้อมใจร่วมนับถอยหลัง สู่ศักราชใหม่ปี 2024 ท่ามกลางพลุอลังการ 180 องศา บนจอยักษ์ LED สุดมันกับโชว์ดีๆ จากสุดยอดศิลปิน K-POP Youngjae GOT7 C-POP แพทริก ณัฐวัฒน์ และ T-POP นำโดย 5 ศิลปินไทย พีพีกฤษฏ์และบิวกิ้นพุฒิพงศ์โบกี้ไลออน และนนทนนท์ อิ้งค์วรันธร เสริมทัพด้วยศิลปิน top chart ทุก award กว่าครึ่งร้อยชีวิต ยิ่งใหญ่ด้วยการผนึกพันธมิตรภาครัฐ เอกชนชั้นนำ ได้แก่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กรุงเทพมหานคร สำนักงานตำรวจแห่งชาติ สมาคมผู้ประกอบวิสาหกิจในย่านราชประสงค์ บริษัท แอดวานซ์ อินโฟเซอร์วิส จำกัดมหาชน บริษัทไทยฮอนด้า จำกัด บริษัทโคคาโคล่าประเทศไทย จำกัด บริษัทหาดทิพย์ จำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดเทรดดิ้ง จำกัด บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย จำกัด บริษัทเจเนอรัลคาร์ดเซอร์วิสเซส จำกัด บริษัทช้างอินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด
เขาดาว 2024 นะครับ เราจัดขึ้นเป็นปีที่ 24 ติดต่อกันนะครับ ที่ลานราชประสงค์นะฮะ CentralWorld เขาดาว ปีนี้เนี่ยเราจะมีไฮไลท์คือเรามีศิลปินมากกว่า 65 ชีวิตนะครับ เริ่มคอนเสิร์ตตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนครึ่งนะฮะ มีแต่ละ gen เนี่ยเข้ามานะฮะ เป็น non stop คอนเสิร์ตนะฮะ เรียกว่าเป็นเขาดาวที่เป็นไลฟ์คอนเสิร์ตที่ยาวที่สุดที่เคยทำมานะครับ รวมถึงนะฮะเรามี wristband นะครับ แล้วก็ wristband นี่จะทำ interactive ร่วมกับคนดูกับฝั่งเวทีนะฮะ มีพลุนะครับที่ร้อยเรียงไปกับจอ panoramic นะครับ เป็นดิจิทัลนะฮะ ผู้ชมทางบ้านเนี่ยก็จะมีภาพ AR นะฮะพิเศษขึ้นมานะครับ ก็ปีนี้เราจัดยิ่งใหญ่นะฮะให้แต่ละคนเนี่ยมาที่นี่ได้ ถ้ามาไม่ได้ก็ดูถ่ายทอดสดทางช่อง 3 ตั้งแต่ 2 ทุ่มถึงเที่ยงคืนครึ่งนะฮะ แล้วก็ศิลปินไฮไลท์วันปีนี้เนี่ยเรามีทั้งยองแจ แล้วก็แพทริกนะฮะที่เป็น Asian Rising Star นะฮะขึ้นมาจะเห็นได้ว่าเซ็นทรัลเวิลด์สนับสนุนศิลปินใหม่ๆเนี่ยที่จะขึ้นอยู่ในเวทีทุกปีนะฮะทุกปีเราจะนำศิลปินใหม่ๆขึ้นมาทุกปี แล้วก็อยากจะเรียนเชิญท่านนะครับติดตามชมได้ทางถ่ายทอดสดนะครับ แล้วก็ถ้า ว่างก็มาที่ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะแต่ตอนนี้เนี่ย เริ่มจะเต็มแล้วนะครับ ก็เชิญชวนทุกท่านนะฮะ มาชม Non-Stop Concert นะฮะหนึ่งเดียว Times Square of Asia ที่ลานหน้า CentralWorld เซ็นทรัลเวิลด์สแควร์นี้นะครับ ในเขาดาว2024 ที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ production เนี่ยนะฮะเราจะเป็นเวทีที่ non stop นะฮะเป็นเวทีที่ไฮดรอลิกเนี่ยครับมีเลื่อนขึ้นเลื่อนลงที่ คอนเสิร์ตจะไม่มีหยุดเลยนะครับ รวมถึงจอ panoramic นะฮะซึ่งเราเอาคอนเสิร์ตเนี่ยกับจอ panoramic ที่มีความใหญ่ที่สุดในเอเชียเนี่ย combine กันนะฮะนั้นคอนเสิร์ตจะเป็น Entertainment Concert เต็มรูปแบบนะฮะที่ทุกท่านสามารถจะชมได้นะฮะแล้วก็ยืนยันถึงความเป็น Times Square Asia ว่า สถานที่นี้สามารถจุคนได้ถึง 250,000 คนนะครับ กลางเมืองกรุงเทพ ซึ่งไม่มีที่ไหนที่สามารถจุได้มากขนาดนี้นะครับ รวมถึงเรามีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ 2,400 นายดูเทศกิจเนี่ยคอยดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนที่จะมาดูเขาดาววันนี้ด้วยครับต่างจังหวัดเรามีอยู่ประมาณ 10 14 ที่นะครับ ในเมืองท่องเที่ยวหลักๆ ที่เราทำเขาดาวนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่เชียงใหม่นะครับ หาดใหญ่นะครับ พัทยานะครับ แล้วก็เมืองภูเก็ตนะเมืองท่องเที่ยวหลายๆเมืองพิษณุโลกขอนแก่นนะฮะหลาย ๆ เมืองแล้วก็ทำเขาดาวด้วยเพื่อ support ให้ประเทศไทยเนี่ย มีซอฟต์พาวเวอร์เผยแพร่ไปทั่วโลกครับ ครับเรื่องในวาระโอกาสดีถีปีใหม่ปี 2024 นะครับ ก็อยากจะอวยพรให้พี่น้องประชาชนชาวไทยเนี่ยสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีกำลังวังชาในการ ทำงานในปีหน้าให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆในปีใหม่ที่จะถึงนี้ครับ
Wow! What a